และ part นี้ไอ้ปิมมันขอหน่อยว่าเป็น ID ตัวเองอะ มาดิ มาดิ yes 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 8 ปี ผู้กันแสง ที่เขาทำเอฟเฟกต์สวยนะรอบนี้สวยแบบผมรู้สึกว่าสวยกว่ารอบที่ผ่านๆมาเยอะเลย โอ้โห นี่คืออะไรแจก scroll เยอะอะไรอย่างงี้ป่ะ ไอ้แจกเยอะไม่ว่าหรอกให้มันได้5 ดาวด้วย น่ารักน่ารักนะครับเอฟเฟกต์ นี่เขาสื่อไงนะครับว่า8 ปีเนี่ยเขาแจกเพียบ ว้าว คือเป็นตัวโกงงี้เหรอ หรือให้มันดูอลังโอ้โหเฟี้ยวอ่ะ อ๋อมีฟีนิกซ์ด้วย แอนิเมชั่นทำดีนะรอบนี้ผมแบบโอเคกว่าทุกรอบเลยอะ ว้าว เหลือเชื่อ ความสนุกไร้ขีดจำกัดรางวัลจัดหนักไม่มีที่สิ้นสุด Summoner War ครบรอบ8 ปี เฮ้ยนอกจากนี้เนี่ยนะครับในช่อง Summoner War Thailand เนี่ยเขายังมีคลิปวิดีโอของพี่โจ๊กโซคูด้วยนะคุณผู้ชม ได้เวลาสมัคร ส่งนี้เก่ามากนะ
เธอก่อนเล่นเกมอ่ะไปทำกันบ้านให้เสร็จก่อน
ใครอ่ะ
ใครอะพี่
อ๋อแล้วบทเป็นเมียไปดูต่อ ไม่ดูหรอกให้ดูแค่นี้พอก็เหมือนเดิมนะครับ Summoner War มีฉลองเมื่อไหร่กูก็โดนเมื่อนั้นอ่ะ <laughs> ฉลองใครวะใครฉลอง ผมฉลองหรือทีมงานฉลองวะ summon พิเศษแพ็คข้ามขีดจำกัด8 ปี summon monster 5 ดาวแท้ทั้งหมด8 ตัวในคราวเดียวและเลือกรับได้1ตัวคือหลังจากกด summon ไปเนี่ยนะครับจะมี5ดาวขึ้นมา8ตัวเลยให้เราเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตามหาโอลิเวอร์ธาตุลมและ monster ใหม่อีก2ตัวไม่ได้ยาก โดนแพ็คนี้โดนไปแล้วแค่นี้เหรออีกสักแพ็คละกันแพ็กเกจพิเศษ8ปีเหมาทั้งหมดและ1แพ็คเนี่ยเติมได้2ครั้งนะถ้ากับกูโดนคูณ2ฮะ เหมาเอาอีกแล้ว ไอ้ปีมันเอาทั้งหมดนะ ผมขออนุญาตพูดแบบตรงๆเลยนะ Summoner War นะ ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ 5 ดาวที่ผมอยากได้ หรือ 4 ดาวแสงมืดแบบจี๊ดๆผมไม่จะเติมต่อ <laughs> คุณก็รู้ว่าผมติดเกม คุณก็เลยทำอย่างนี้กับผมใช่ปะ หูยของเพียบเลยท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูกดรับของก่อนนะครับผมเนี่ยหมดไปแล้วเห็นป่ะฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับผมเติมอัดหมดแล้วนะครับ กดรับเลยคุณผู้ชม เป็นหมื่นนะ <laughs> แต่เราทำได้เพื่อโอลิเวอร์ ไม่ได้รีได้ไม่เป็นไร ต่อ มา โอ้โห speed ไปห้อย speed ด้านบนเหลือเชื่อ อันนี้ได้นะรีได้ โอ้อันนี้ขายเลยห่วยขายเลย โอ้ speed ไปห้อย กูอยากห้อยหน้าทีมงานว่ะ <laughs> หยอก อ่ะรับให้หมดรับให้หมดนะครับ เออ นี่สวยนี่ นี่ นี่ เอาไปหนึ่งนิ้วโป้ง ฉลอง8 ปีมันต้องอย่างนี้ นี่ได้รับแท่นด้วยคุณผู้ชมนะครับ เป็น skin อันนี้เราใช้ skin 7 ปีอยู่แต่มันเก่าไปแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น skin 8 ปีเลยละกัน โอ้โหเฟี้ยวคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นแท่น summon 8 ปีนะครับหยาดเลย Shadow Caster ว่ะคุณผู้ชม พอเอาเวกขึ้นเนี่ยนะครับผมชื่อเลนนะธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ยมินาโตะนะครับธาตุลมเซนเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะครับธาตุไฟเนี่ยดูโหดสุด ขอดู skill มันนิดนึงครับก่อนที่เราจะไปสุ่ม scroll กันเนี่ยนะครับ ท่าสองอ่ะ ฮึบ ว้าวนี่ครอบหน้าเลยนี่นี่นี่เง่งเง่งเง่งเข้าไปที่หน้าท่าสามอ่ะ ว้าวใบหมูเหรอใบหมูเกินไปธาตุไฟเราไม่ต้องไปดูธาตุอื่นผมเล็งธาตุไฟไปก่อนมีตัวอื่นอีกไหมรู้สึกอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็น monster 4 ดาวคุณผู้ชม4 ดาวตัวใหม่ อู้น่ารักเหมียวชวนแฟน ดูดิ นี่ แสงก็มืดน่ารักจังเลยนะครับและได้ข่าวมาว่าแสงก็มืดโกงด้วย เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมใครอยากจะเติมเพชรนะครับหรือใครที่กำลังเล็งนะครับผมในการเติม Summoner War อยู่ Summoner War ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเขา X กับ Shopee Pay นะครับฉลองครบรอบ 8 ปีกับ Shopee Pay นะครับซื้อคูปองเนี่ยนะครับผมลดราคา 80 บาทนะครับนำไปซื้อของแพ็กเกจในเกมนะครับผมราคา 319 บาทขึ้นไปจ่ายผ่าน Shopee Pay ผ่าน Store Google Pay แถมยังคุ้ม 2 ต่อนะครับผม 1 ใบเสร็จสามารถนำไปลุ้นรับ figure ได้คุณผู้ชมไอ้ figure ตัวนั้นนะถ้าท่านผู้ชมได้เอามาขายผมแล้วผมอยากได้มากเป็น figure น้องล่มแสงนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายเลยคุณผู้ชมกิจกรรมเยอะมากนะครับครบรอบ8ปีเดี๋ยวพาไปดูอีกนิดนึงกิจกรรม summon monster 5ดาวแท้ยังไงยังไงยังไงซิยังไงอ๋อ คุณสามารถ summon monster 5ดาวแท้1มาตามจำนวนครบรอบ8อ๋อ ก็คือเราเล่นแล้วเราได้แต้มคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ 12,000 เราเอาแต้ม 12,000 เนี่ยมา summon ตรงนี้เราได้ตัวไหนที่เราชอบนะครับผมเราก็เลือกได้เลยโย่โคตรเวอร์เวอร์มากแถมยังสามารถ summon 4ดาวที่ท่านผู้ชมยังไม่มีอีกด้วยบ้าได้ผมลอง summon เลยได้ปะโอ้ยโพไซดอนไฟ ตัวนี้โกงมากเป็นไปได้ไหมถ้าจะได้โอลิเวอร์เลยอ่ะจากตรงนี้เป็นไปได้ปะโอ้โหจินตลาน้ำตัวขี้โกงทั้งนั้น โอ้ยเสือน้ำคุณผู้ชมนี่แต้มผมหมดแล้วนะ โอ้โหอาร์คไฟ เนี่ยผมสามารถเลือก monster แล้วกดรับได้เลยกดรับได้เลยคุณผู้ชม คุณต้องมานะคุณต้องมาคุณห้ามพลาดนะกิจกรรมนี้ผมบอกให้นะห้ามพลาดเลยนะไม่ไหวแล้วว่ะใจมันวอนว่ะใจมันวอน เรามีคัมภีร์ข้ามขีดจำกัด8ปีเนี่ย1ใบซึ่งไอ้คัมภีร์นี้เนี่ยนะครับสามารถ summon ได้8ตัวออกมานะครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนขอกอส้มหน่อยเว้ยนี่ โอเค มอนใหม่จะมาไหมนะ part ที่แล้วเนี่ยนะครับผมเปิดให้น้องแชมป์โอ้โห ปั้นกันไม่ทันเลยฮะดีดา และ part นี้ไอ้ปิมมันขอหน่อยว่าเป็น ID ตัวเองอะ มาดิ มาดิ yes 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 เฉียบเฉียบเฉียบ ลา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  เขาบอกกันว่าธาตุลมตัวใหม่เนี่ยกากที่สุดแต่ สมัยก่อนโอลิเวอร์ธาตุลมก็กากครับอยู่ๆถูกปรับให้ขึ้นมาเก่งซะงั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็มีโอกาสครับที่จะเก่งใครจะรู้ และไอ้ปีมันได้หนึ่งตัวแรกไปแบบซิลซิลเลยละกัน เฮ้ย อารมณ์ดี เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่า point เราพอซื้อไหมอุ้ยขาด10 point ไม่เป็นไรย่อยเลยเรามี5ดาวที่ไม่ได้ใช้อยู่นะครับ เสือไฟละกันน่าจะไม่ได้ใช้หรอก คนมันเท่มันทำอะไรมันก็เท่ไปหมดอะพูดถึงกันนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อไม่ใช่ไปต่อนะฮะ เอาให้ปิมมันหน่อยวะ ครบรอบ8ปี และปิมมันใส่สุดทุกแพ็ค เอ๊ะแปลกๆเว้ย เอ๊ะมันชักแปลกๆเฮ้ กลิ่นมันแปลกๆเอ๊ะยังก่อน อย่างที่บอกครับวันนี้ เราคาดหวัง นะครับเราคาดหวังที่เราจะได้โอลิเวอร์มาใช้มากถ้าซีซั่นนี้เนี่ยผมได้โอลิเวอร์มาใช้เนี่ยจะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับคุณผู้ชม เต็มแล้วเต็มแล้วไหนเก็บก่อนนะครับเก็บมอนก่อน ทั้งหมดรับไปต่อเลยต่อเลยต่อเลยฟิลกำลังมา อาจจะเปิดไม่หมดนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูเวลาคลิปก่อนเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ผ่าน้อยนะวันนี้ถือว่าผ่าน้อยเลยคุณผู้ชมผ่าน้อยกว่าวันที่ผมเปิดให้วันเกิดน้องแชมป์อ่ะผ่าน้อยกว่ามากแต่มันคุณภาพ เปี้ยงเฮ้ยโอ้โหแม่กูมีแล้วทั้งคู่ โอ้ยโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว โอ้ยโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว ไม่เอาไม่พูด PRIMKUNG ไม่เอาไม่พูดได้มาแล้วก็ดีแล้วปิม อย่าบ่นอย่าบ่นแล้วผมบอกเลยนะตัวนี้มีแต่คนอยากได้นะริวธาตุน้ำมีแต่คนอยากได้มันครับเพราะว่ามันเป็นมอนที่แบบขี้โกงริวน้ำนะครับเมื่อกี้นะ2ตัวแล้วนะ2ตัวแล้วนะคุณผู้ชม2ตัวแล้วนะครับ เราจะหยุดแต่เพียงแค่นี้หรอ เราได้มา2ตัวแล้วว่า3-1ใหม่แล้วเหรอใหม่แล้วเหรอลูก เอ้ยก็ว่ามันจะมาบ่อยไปนะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะด่าพ่อเอานะครับ โอเคเต็มแล้วไหนดูดิมีได้มอนอะไรใหม่ๆบ้างนะครับไม่มีเลยโอ้ ได้แต่ตัวกองก่อยจะเอามาทำไมเหลือเชื่อว่ะอยากได้น้องเหมียวตัวใหม่มันน่ารักดีครับคุณผู้ชมฮะ มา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  หรือเปล่าเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยกินตุตุอ๋อไม่ใช่ครับผมตดฮะ <laughs> ไม่ใช่ มาอีกมาอีกขอให้พาหนึ่งขอให้พาหนึ่ง มาหน่อยลูกพ่อ วันนี้เติมเป็นหมื่นไหมครับ หมื่นกว่าบาท 20,000นะผมจำไม่ได้นะครับผมถึงบอกไงเวลามีวันครบรอบเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าใครฉลองนะ Summoner War หรือว่าตัวผมเองฉลองงงเหมือนกันนะ <laughs> เป้งเขาให้ วันนี้ก็บอกตรงๆนะ ว่า rate ผ่าเนี่ยนะครับผ่าน้อยแต่โคตรคุณภาพ ผมเปิดไปไม่ถึง200ใบผมได้5ดาวมา2ตัวเนี่ยเวอร์มากนะถ้าพูดกันตามตรงนี้คือเวอร์มากนะครับเดี๋ยว scroll ส้มเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด scroll อื่นกัน scroll ส้มเนี่ยผมไม่มี feel อยากเปิดแล้วเก็บไว้คลิปอื่นๆเปิดบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เปิด scroll อื่นๆนะครับผมให้หมดไปก่อน Scroll ไฟหมดไปแล้วต่อไป scroll ธาตุน้ำไม่ผ่าเลยตาม step ชินกับมันซับ PRIMKUNG คัมภีร์รวมธาตุในตำนานคนอื่นเนี่ยเขาได้4ดาว5ดาวแสงมืดกันรัวๆแต่ไอปิมไม่เคยจะได้วันนี้เป็นไปได้ไหมที่ปิมมันจะขอบูมมืดอ่ะคือผมยังไม่มีบูมมืดนะแล้วมันเป็นตัวจำเป็นในการเล่น Guild War มากๆนะครับบูมมืดมาติน่าคือวันนี้ขอแค่นี้ไม่เอา5ดาวเพราะมันรู้ว่ามันแบบมันเกินตัวเกินฝันไปเพอเจอร์ เป็นไปได้ไหมบูมแมลงมืด ไม่ได้ สมุไรน้ำกากโลกโลกปัญญาอ่อน บูมแมลงมืด ได้ไหม ไม่ได้อีกแล้วพินลมตัวฟิวชั่น คนกระจอกเลยเฮ้ยไม่ใช่ฟิวชั่นไอตัวฟิวชั่นพินไฟโทษทีไอ้ยี่นี่ด่าแต่ไม่มีข้อมูล ไม่อยากลุ้นแล้วนะครับมัน scroll หลอกลวงครับผมบอกเลย ไอ้ scroll นี้คือ scroll หลอกลวง รู้นะว่ามันหลอกแต่ผมก็เติมทุกครั้งเวลาที่มันมาเพราะหวังว่าวันหนึ่งอ่ะมันคงจะสำนึกได้เว้ยว่ามันหลอกเราไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้แต่คิดแบบนั้นนะแต่ก็ ผมไม่เคยเห็นมันจะสำนึกกับผมได้สักครั้งเห็นไหมเนี่ย ผมเปิดมา6ใบท่านผู้ชมผมไม่ได้ธาตุแสงหรือธาตุมืดเลย สกอร์หลอกลวง แค่นั้นแหละ แล้วกูจะเอาไปเป่าประกาศว่าแม่งคือ scroll หลอกลวงไม่ให้คนเติมงงแงอันนี้ผ่านนะ เฮ้ย น้องเหมียวชวนฝันธาตุน้ำน่ารักจังเลย อันนี้5ดาวอันนี้5ดาว ก็อะไรปิม อารมณ์ดีไปเถอะมึงอารมณ์ดีไปเถอะ คัมภีร์นี้เนี่ยนะครับมันจะสุ่ม monster 5ดาวมา8ตัวผมขอแค่1ใน8เนี่ยไม่ monster ใหม่ก็โอลิเวอร์นะครับธาตุลมขอแค่นั้นแหละกดไลค์เป็นแรงใจผมด้วยฮะ ขอบคุณมากครับแสงมืดผมจะเก็บไว้นะผมตั้งใจว่าจะเก็บไว้ถึง100ใบแล้วจะเปิดทีเดียวนะคุณผู้ชมนะอุ๊ย legend เหลือ legend เหลือ เอาเหมียวธาตุลมไป ขอเหอะโอลิเวอร์ธาตุลมหรือไม่ก็ไอตัวใหม่ธาตุไฟธาตุน้ำก็ได้ขอจริงๆนะ โอลิเวอร์ลมโอลิเวอร์ลมโอลิเวอร์ลม โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยไม่ธาตุลมหมดเลยแต่ไม่ใช่สักตัว โอลิเวอร์ลม โอลิเวอร์ลม มีหมดแล้วครับ เอาจริงๆอ่ะก็เข้าใจแหละว่าการที่เราแบบหา monster เพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยในช่องสล็อตทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับ มันเป็นไปได้ยากมาก มันมีโอกาสที่เราจะได้อันอื่นอยู่แล้วอ่ะนะครับ เสียดายเสียดายผมขาดไม่กี่ตัวเองเนี่ยอันนี้ก็พวกตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ได้แล้วยังไม่ได้ปั้น เอ้ยไม่ได้ดิตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีธาตุไฟธาตุไฟรู้สึกว่าได้แล้วรอปั้น เสียดายครับเสียดาย แล้วก็ไม่รู้เอามาทำอะไรเลยไอ้พวกที่เอาออกมานะคือไม่ได้ใช้เลยครับสักตัว ต้องมานั่งดูให้แม่ง summon ใหม่ให้ช้ำใจอ่ะโคตรเจ็บเลยอ่ะ เจ็บมากอ่ะ <laughs> ในนี้เหรอ ถ้าจะเลือกสักตัวหนึ่งไม่น่าเลือกเลยฮะ <laughs> ไม่มี คือผมมีหมดแล้วอ่ะนะครับ ถามในนี้ตัวที่เก่งๆอ่ะ Oracle ลมนะครับ ก็เป็น lead speed วางระเบิดจุดระเบิดนะครับ แพนด้าลมก็เอาไว้แก้ทางได้นะครับพาลาดินน้ำเนี่ยก็เป็น monster แก้ทางพวกมอนซีซีนะครับ หรือว่าจะเป็นล่มลมเนี่ยล่มลมก็เป็นตัวเร่งเกรดชั้นดี แต่ผมไม่อยากได้สักตัวเลยในเนี้ย <laughs> อ่ะเลือกไปแล้วกันนะครับ เพราะยังไงก็ต้องเลือกครับ ไม่เป็นไรช่างมัน ยังไงต้องเอาไปย่อยอยู่ดี ตอนนี้ผมเหลือแค่ผมลุ้นกับแค่กิจกรรมเนี้ย ผมต้องเก็บแต้มไม่ครบ ผมเหลือโอกาส summon อีก 4 ครั้งที่จะได้มอนที่ผมอยากได้นะครับ เสียดายเสียดายพูดแล้วเสียดายมากไหนดูใน scroll เราเหลืออะไรอีกนะครับ เหลือเนี่ยเป็นแสงมืดนะครับ 20 กว่าใบ ซึ่งก็อย่างที่ผมแจ้งครับว่าผมตั้งใจว่าเดี๋ยวมัน100ใบ เดี๋ยวเรามาเปิดด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อดทนหน่อยนะครับ เหลือ scroll ส้ม100กว่าใบครับคุณผู้ชม 190 แล้วก็หินมโน หินมโนเนี่ยโอ้โหผมดองเน่าเลยนะครับ มันคือผมมีหมดแล้วอะมอนพวกเนี้ยกูมีว่าตัวเนี้ย องค์เหมียวไฟดูนี่องค์เหมียวไฟเหมือนจะมีแล้ว ตัวแม่งไม่ได้ใช้ด้วยไม่ค่อยมีประโยชน์เนี่ยมีแล้วนะครับ เก็บไปเรื่อยๆหินมโน วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเอ้ยจริงๆผมพูดจริงจากใจ ใครที่เลิกเล่นไปแล้ว หรือใครที่ห่างหายจาก Summoner War ไป เฮ้ยนี่คือโอกาสที่คุณจะได้ monster 5 ดาวที่คุณอยากได้ แจกเยอะจริงๆนะครับผมครบรอบ 8 ปีครั้งนี้ ผมว่ามันเติมไฟให้กับใครหลายคนเหมือนกัน ถ้าคุณอยากได้ 5 ดาวตัวไหนแล้ววันนี้มันเป็นโอกาสของคุณมันเติมไฟให้คุณจริงๆวันนี้ขอบคุณมากครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะจ๊ะเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ